โอเค ก็สวัสดีสัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับ ของการซ้อมมาราธอนในปีนี้ของผมเองก็ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับการซ้อมแล้วก็การวิ่งมาราธอนของผม คือจริงๆผมรู้สึกว่าพอใกล้เข้ามาเนี่ยความเครียดมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็บอกก่อนว่าคือผมอะเพิ่งมาทำงานได้ประมาณสองเดือนนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วนะผมยังไม่จบมหาลัยนะ คือยังเรียนไม่จบ มันก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่ยากอยู่สำหรับผม เพราะว่ามันคือมันต้องจัดการเวลา แล้วก็จัดการชีวิตตัวเองให้มันแบบมีเวลาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันออกมาดีอะนึกออกปะเพราะว่าคือถ้าผมมาทำงานแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนก็คาดหวัง performance จากผมใช่ปะมันไม่ได้เหมือนตอนฝึกงานอะไรเงี้ย คืองานเราก็ต้องทำผลงานออกมาให้ดี แล้วก็มันก็เลยเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งที่ผมต้องคอยดูแลให้มันออกมาดีที่สุดนะครับ ก็อาจจะมีเครียดบ้างเรื่องเวลาว่างน้อยอะไรเงี้ย เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลามันค่อนข้าง strict จริงๆนะ ในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ ก็คือ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อน คือวันเนี้ยก็วันนี้ก็วิ่ง recovery นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ ก็วิ่งไปเจ็ดกิโลเพจเจ็ดกลางๆนะครับ ก็แค่นั้น แล้วก็เล่นยิม วันนี้เล่นเป็น เอ่อ อะไรนะ เล่นเล่นหลัง เล่น เออ เล่นหลังไปนะครับ เล่นหลังแล้วก็ไบเซปโอเค กลับมาเรื่องเรียนต่อ ก็คือช่วงเนี้ยผมก็จะแบ่งเวลา ก็คือมีเมนสามอย่างที่ผมต้องทำใช่ป่ะ ก็มีทำงาน มีเรียน แล้วก็ซ้อมมาราธอน หรือว่าออกกำลังกายอะไรเงี้ย ก็ถ้าให้จัดเวลาคือเนี่ยคือสามอย่างที่ผมต้องทำมากที่สุด หรือว่าที่ผมต้องแบ่งเวลาให้มากที่สุดอะไรเงี้ย วันนี้คงมีเท่านี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันวันต่อไปเนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ในตอนเช้าว่าผมไปเล่นยิมยังไงบ้างเนาะ พรุ่งนี้เราจะไปเล่นโปรแกรมอกหลังแขนแล้วก็ไหล่กันในตอนหกโมงก่อนที่เราจะไปทำงานกัน เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับทุกคน ปุ้ง เจอกัน
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ เอ่อ ตีห้าห้าสิบหกนะครับ เกือบ เกือบหกโมงแล้ว เดี๋ยวผมจะไปยิมนะครับ ล้างหน้าล้างตาก่อน แล้วก็เดี๋ยวทำกับข้าวทิ้งไว้ แล้วเราจะไปยิมกันนะครับ โอเค เจอกันที่ยิมครับ เดี๋ยวผมเดินไปยิมประมาณร้อยสองร้อยเมตรแค่นั้นแหละ ใกล้ๆนะครับ ขอจัดการธุระส่วนตัวก่อน เจอกัน
โอเค ก็ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว ผมกลับมาจากไปวิ่งมาแล้วนะครับ สิบสี่กิโลเมตร วันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าตอนเช้าเนี่ยก็ไปเล่นเวท เป็นโปรแกรม อ่า อก หลังแขน แล้วก็หัวไหล่ ซึ่งจริงๆช่วงเนี้ยการเล่นเวทของผมมันก็ไม่ได้เน้นมากนะครับ แค่เป็นเหมือนการ อ่า maintenance กล้ามเนื้อที่มีอยู่อะไรเงี้ย เรื่องเวทเรื่องอะไรมันก็เป็นเหมือนแค่การเสริมสร้างที่อยู่เป็นเรื่องรองอะไรเงี้ย วันนี้วิ่งไปทั้งหมด สิบสี่ กิโลก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สิบสี่ กิโล easy run คือผมรู้สึกว่าในทุกๆสัปดาห์ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย มันจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อย เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าต้นสัปดาห์อะไรเงี้ยความคิดในหัวผมมันค่อนข้างฟุ้งซ่านนะครับโอเคอย่างอย่างตอนวิ่งอะไรเงี้ยถ้าวันไหนหัวผมไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับที่จะวิ่งให้จบในแต่ละวัน คือในเรื่องของสภาพร่างกายอ่ะผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมสามารถวิ่งจบได้ตามโปรแกรมที่วางไว้ทุกๆวันนะแต่ว่าเรื่องสภาพจิตใจหรือว่าความคิดระหว่างวิ่งเนี่ย มันค่อนข้าง เหนื่อยแล้วก็ท้อมากนะครับวันนี้ ก็ณตอนนั้นน่ะคือผมก็ต้องหาวิธีที่จะผลักดันตัวเองแล้วก็พยายามบอกตัวเองให้ได้ว่าโอเคณตอนเนี้ยเราต้องเอาสิ่งที่อยู่ปัจจุบันให้มันเสร็จก่อนก็คือเราต้องกลับมาโฟกัสที่การวิ่งในตอนนั้นนะครับ คือผม จะใช้วิธีก็คือแค่บอกตัวเองว่าหน้าที่เราตอนเนี้ยคือวิ่งก็แค่วิ่งให้มันจบไป อย่าไปคิดเรื่องอื่นนะครับปล่อยให้มันปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ตอนเนี้ยเราคือเราต้องแบ่งเวลาให้ชัดเจนว่าเราวิ่งในหัวก็คือคิดแต่เรื่องวิ่งก็พอ ก็เป็นผมรู้สึกว่าดีหน่อยที่ตัวเองไม่ไม่ตัวเองไม่ได้ฟังเพลงหรือว่าไม่ได้ใส่หูฟังตอนวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนวิ่งส่วนใหญ่ก็จะได้ฟังเสียงในหัวตัวเองเนาะอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยแต่ว่า คือผมทำงี้มาตลอดนะครับก็แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคดีอะมันเหมือนแบบได้สมาธิหรือว่าได้คุยกับตัวเองในแต่ละครั้งนะครับ คือแรกๆมันไม่ดีหรอกแรกๆเสียงในหัวมันก็แบบว่า เออท้อหรือว่าพูด negative ด่าด่าตัวเองหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันผ่านมาเรื่อยๆหลายๆครั้งหลายๆครั้งอ่าคุยกับตัวเองดีขึ้นหรือว่าเออมีการให้กำลังใจตัวเองอะไรเงี้ยครับเหมือนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง แล้วก็ให้เข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่ามันสำคัญมากนะอย่างน้อยก็กับตัวผมเองนะที่รู้สึกว่ามันสำคัญมาก เพราะว่ามันช่วยให้ผมเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ช่วยให้ผมสามารถผลักดันตัวเองให้ผ่านพ้นความรู้สึกหรือว่าเวลาที่มันยากๆอย่างนี้ได้อะผมคิดส่วนตัวแล้วกันว่าถ้าผมผ่าน ช่วงเวลายากๆอย่างเงี้ยไปได้เรื่องอื่นผมก็จะผ่านไปได้เหมือนกัน ถ้าผม วิ่งในวันที่ผมไม่อยากวิ่งได้ผมก็สามารถทำสิ่งอื่นๆทำงานที่ผมไม่อยากทำให้มันผ่านไปได้เหมือนกัน ก็นั่นแหละที่ผม ตกตะกอนมาได้ในวันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเล่นขากันในตอนเช้านะครับ weight training ขาแล้วก็จะวิ่งอีกทีตอนเย็น <laughs> แล้วแล้วผมก็จะวิ่งอีกทีตอนเย็นโอเคเจอกันครับผม โอเคก็สวัสดีวันพุธนะครับวันนี้ผมวิ่งไปแปดกิโลเป็นวัน Recovery Day นะครับผมจริงๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับพอเลิกงานแล้วเนี่ยผมก็ รู้สึกว่าหัวมันเออๆยังไงไม่รู้นะผมก็เลยลองกลับมาคิดดูนะวันเนี้ยตอนตอนที่วิ่งอยู่ว่าเออเราทำอะไรพลาดไปหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรที่ทำให้เราเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องการกินอะไรเงี้ยคือการกินเนี่ยที่ผ่านมาผมพยายามที่จะลดไขมันลงมาอยู่เพื่อ ให้เราวิ่งเร็วขึ้นอะไรเงี้ยซึ่ง ด้วยปริมาณอาหารที่ผมกินตอนเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นปริมาณที่น้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาณการฝึก มันก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าไม่มีแรง แล้วก็ช่วงสัปดาห์เนี่ยก็มีเพื่อน เอาคลิปผมไปแชร์ลงเอ่อยูเอ่อลง ไอ จี เนาะแล้วก็มีน่าจะมีหลายๆคนเข้ามาดูคลิปก็คือเพื่อนด้วยกันเองแหละพอ เพื่อนมาบอกหรือว่าแบบมามาให้กำลังใจว่าให้ทำต่ออะไรเงี้ยมันก็ เออรู้สึกดีเหมือนกันนะครับก็มันเหมือนช่วย ให้ผมรู้เป้าหมายของตัวเองนะครับว่าทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยมันคือเพื่ออะไร เหมือนเป็นการตอกย้ำตัวเองเนาะว่าเออเหตุผลทั้งหมดที่ผมทำช่องเหตุผลทั้งหมดที่เหตุผลที่ผมทำ TikTok เหตุผลที่ผมวิ่งเพื่ออะไรคือจริงๆที่ผมวิ่งหรือว่าผมทำ TikTok ทำช่องเนี้ยคือตอนแรกก็คือทำเพื่อที่จะให้มันเป็นเหมือน memory ของตัวเองนะครับตอนแรกตอนที่ทำไว้คือมาราธอนแรกเนาะทำคลิปลง TikTok เล่นๆนะครับตอนแรกก็คือว่าจะจบมาราธอนก็จะไม่ทำต่อแล้วแต่ว่าพอจบมาราธอนจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำหรือว่าสิ่งที่ผมเผยแพร่ลงไปเนี่ยมันช่วยคนอื่นได้จริงๆนะครับอย่าง ยกตัวอย่างอย่างคนรอบตัวอะไรเงี้ยพอผมวิ่งมาราธอนแรกจบสี่สิบสองกิโลอ่ะ คือพ่อกับแม่ผมอ่ะคือ หัดวิ่งเพื่อที่จะเพื่อที่จะไปลงงานวิ่งกับผมในปีหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อตัวเองมากนะเว้ยส่งผลกระทบต่อผมมากนะครับ คือ จากพ่อกับแม่ไม่ไม่ใช่คนที่ออกกำลังกายไปงานวิ่งอย่างนั้นนึกออกปะแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอ่ะมันมี impact ต่อครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เลยคิดว่าถ้าผมทำต่อเนี่ยผมก็อาจจะช่วยคนอื่นได้เหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละครับถ้ามันช่วยคนอื่นได้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวเองเป้าหมายของตัวเองมันสำเร็จแล้วอย่างคลิป TikTok ที่ผมลงเนี่ยถึงแม้ว่าคนจะดูน้อยแต่ว่าเวลามีคนแปลกหน้าหรือคนในโซเชียลมาเม้นขอบคุณว่าแบบว่าเออคลิปเรามันช่วยเขาถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าเออถ้าเราได้ช่วยเขาแล้วเนี่ยมันก็ตอบแทนสิ่งที่ผมต้องการแล้วนึกออกไหม ก็นั่นแหละครับวันนี้เดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้วแล้วเราเจอกันวันต่อไป สวัสดีวันพฤหัสนะครับทุกคนเอ่อวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ต้องซ้อมวิ่งนะแต่ว่า วันนี้เป็นวันที่ จริงๆผมรู้สึกเฟลนิดนึงนะครับเพราะว่า ตัวเองวิ่งไม่ได้ตามที่เป้าหมายที่ตั้งไว้นะ ก็ ตอนแรกเนี่ยวันนี้ โปรแกรมหรือว่าความเร็วที่ต้องวิ่งก็คือการวิ่ง tempo นะครับวิ่ง tempo เจ็ดกิโลเมตรประมาณนี้ที่ต้องวิ่งในวันนี้ซึ่ง tempo เนี่ย tempo ก็คือการวิ่งในความเร็วที่มัน เหนื่อยแต่ทนได้นะครับวิ่งได้ประมาณชั่วโมงนึงอะไรอย่างนั้นนะครับเป้าเป้าที่ตั้งไว้อะก็คือการวิ่ง tempo เอ่อเจ็ดกิโลนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมวิ่ง tempo ไปได้แค่ สามกิโลเองนะก็คือไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับ ก็เลยรู้สึก fail fail นิดนึงนะ ก็จริงๆมันไม่ได้เป็นบ่อยหรอกเรื่องของการที่ ผมวิ่ง ไม่ได้ตามเป้าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันมาทีมันก็รู้สึกแย่อยู่นะ แต่ว่าพอวิ่งจบแล้วหรือว่าวันนี้พอผมรู้สึกว่าโอเคร่างกายมันไม่ไหวหรือว่าผมวิ่งต่อไม่ได้แล้วเนี่ย ผมก็พอแค่นั้นนะครับแล้วก็โอเคช่างมันอะไรเงี้ย แต่ว่าระหว่างทางกลับมาเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่มันตีๆกันระหว่างตัวผมที่แบบพยายามจะปลอบใจตัวเองว่าโอเคเรา ได้เท่าไหนก็เท่านั้นในวันนี้กับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบมันก็อยากจะทำให้ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ก็คือรู้สึกผิดหวังกับตัวเองนิดนึงนะครับแต่ผมก็ไม่อยากที่จะ พูดตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองนะครับว่าเราทำไม่ได้นะหรือว่าเราแบบ เออมันเป็นขี้แพ้อะไรเงี้ย เพราะว่าเออมันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับก็ เดี๋ยวต้องคงต้องว่ากันใหม่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะ ว่าเราจะวิ่งด้วยความเร็วเดิมได้หรือเปล่านะครับ ก็นั่นแหละผมก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ต้อง ได้เรียนรู้กับตัวเองเนาะซึ่งมันก็สำคัญนะ อย่างที่เคยบอกนะครับว่าการวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของจิตใจนะ เรื่องของการจัดการความคิดของตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ คือยกตัวอย่างแล้วกันบางทีเราเคยพูดบอกกับตัวเองนะครับว่าเราเป็นคนแบบนี้แบบนั้น แต่บางทีการกระทำที่เราแสดงออกไปมันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราคิดก็ได้เนาะ คืออย่างสมมุติ เอ่อผมเป็นคนที่บอกว่าบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนคิดบวก เออเป็นคนคิดบวกกับตัวเองตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเจอสถานการณ์ที่มัน ลำบากหรือว่าสถานการณ์แย่ๆกับตัวเองอ่ะ ก็เอาแต่พูดตอกย้ำ ซ้ำเติมตัวเองตลอดหรือว่าด่าทอคนอื่นตลอดอย่างเงี้ย ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นอ่ะนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เราบอกว่าเราเป็นกับสิ่งที่เราทำจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่ละใช่ปะ นั่นแหละมันก็คือ ผมก็เลยต้องมาสะท้อนกับตัวเองครับว่าสิ่งที่เรา คิดว่าเราเป็นกับสิ่งที่เราทำจริงๆอ่ะเออมัน ตรงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางทีมันง่ายมากครับที่จะพูดว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่า เราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าการกระทำของเรามันสอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดจริงๆหรือเปล่า แต่นั่นแหละท้ายที่สุดแล้ว เราโกหกใครก็ได้ครับแต่ว่าเราก็โตเราก็โกหกตัวเองไม่ได้อยู่ดีนะ ก็อย่าคิดว่าเราโกหกคนอื่นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีครับแต่ท้ายที่สุดแล้วพอเราได้อยู่กับตัวเองแล้วได้มาย้อนคิดกับตัวเองเนี่ย คำพูดหรือว่าความคิดเหล่านั้นมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอยู่ดีนะ มีอะไรอีกที่จะพูดวันนี้ เออ วันนี้พี่ที่ทำงานอ่ะ แกดูคลิปวิดีโอ YouTube ด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าคลิปนี้ที่จะลงพี่จะดูหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าดูก็ขอบคุณที่ เอ่อ ชมว่าผมชมคลิปผมอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆนะครับ อาจจะ ณ ตอนนั้นผมอาจจะยังเป็นเขินนิดนึงนะ แต่ว่าจริงๆผมรู้สึกขอบคุณมากนะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> อย่างที่บอกไปนะ ก็วัน วันที่แย่ๆมันก็มีนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจัดการกับความคิดหรือว่าจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงนะครับ ก็ ก็ดีเหมือนกันนะ นานๆที เหมือนแบบว่าเป็น <laughs> เป็นความจริงของโลกอันโหดร้ายนะครับ คือแน่นอนแหละทุกๆคนเนาะ รวมทั้งตัวผมเองด้วยเนี่ย ก็อยากจะพัฒนาทักษะที่ตัวเองต้องการได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ แต่ว่าบางครั้งความจริงมันก็ตอกย้ำนะครับ ว่าโอเค บางทีเราอาจจะต้องรอก่อน บางทีเราพยายามไปเร็วเกินไปนะ มันอาจจะไม่ดีก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ มันก็นั่นแหละครับ มองอีกแง่นึง พลิกมุมกลับกับมุมมองนั่นแหละ <laughs> ก็โอเค ยิ้มสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็เออว่ากันครั้งต่อไปเนาะ เจอกันวันเสาร์วันศุกร์ สวัสดีตอนกลางคืนของวันศุกร์นะครับ สรุปว่าวันนี้ผมไม่ได้ไปยิมนะ ก็เหตุเกิดเพราะว่าพอดีว่าพี่เขาพี่ที่ทำงานเนี่ยเลี้ยงหมูกระทะเลี้ยงชาบูปิ้งย่างนะครับ ก็ดูจากรอยยิ้มผมก็รู้นะครับว่าได้กินของฟรีแล้วมันฟินแค่ไหน ก็ขอบคุณพี่จอนนะครับที่เลี้ยงข้าวเย็นผมในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ชิลๆถือว่าเป็นการพักผ่อนอีกหนึ่งวันเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพฤหัส เอ้ย เจอกันอีกทีวันเสาร์ เดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้ว แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็อาจจะตื่นเช้ามา present งานกับอาจารย์เนาะ แล้วจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับ ก็วันนี้เนี่ยไปก่อนละ ฝันดีทุกคน ไม่มีอะไรละ เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีเย็นวันเสาร์ในเวลา หกโมงห้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปสั้นๆให้ฟังวันนี้ผมก็ไปวิ่ง ห้า กิโลเมตรนะครับ เป็น shakeout run ห้า กิโลก็คือวิ่งเบาๆก่อนที่เราจะไป long run วันพรุ่งนี้ที่สวนลุมเนาะ แล้วก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ผม present งานอาจารย์เรียบร้อย แล้วก็หมดแล้วสำหรับเรื่องของมหาลัยนะครับ ส่งงานแล้วก็ทำข้อสอบเรียบร้อย รู้สึกว่าโล่งขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวให้ดูข้าววันนี้ก็อย่างที่เห็นครับ ก็คือมาม่าสองห่อ แล้วก็ผมได้มาเป็น นี่เห็นปะ มันเห็นปะวะ ไก่ทอดหาดใหญ่ ลดราคาป้ายเหลืองครับ ได้มาสามสิบสองบาท แล้วเราก็จะกินข้าวเปล่าด้วยนะ อันนี้มีอยู่กล่องนึง แล้วก็มีในตู้อีกหนึ่งกล่องนะครับ ก็คือที่กินเยอะอย่างเงี้ย เพราะว่าผมพยายามที่จะโหลด โหลด carb ก่อนที่จะไปวิ่งวันพรุ่งนี้เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะฝึกไว้นะครับ พวกการโหลด carb ก่อน long run หรือว่าการโหลด carb ก่อนแข่งอะไรเงี้ย มันก็ต้องฝึกไว้ด้วยเนาะ ผมก็เลยฝึกไว้ หรือไม่ก็หาข้ออ้างให้เราได้กินเยอะ ก็พรุ่งนี้เช้าผมไม่น่าได้ถ่ายมานะครับ ผมน่าจะไปสวนลุมตั้งแต่เช้า แต่ว่าเดี๋ยวมาให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าพรุ่งนี้ผมจะทำอะไรหรือว่าจะเอาอะไรไปบ้างนะ ก็ที่คิดไว้นะครับว่าระหว่างวิ่งเนี่ยผมจะ กินอันนี้นะ ก็คือกล้วยตากนั่นเองนะ เดี๋ยวพก เก็บใส่กระเป๋ากางเกงไว้ตอนวิ่งนะครับ แล้วก็แบ่งกินทีละสองชิ้นทุกๆสามสิบนาทีอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยพักกินน้ำกินอะไรอยู่ตรงสวนลุมนะครับ ส่วนรองเท้าเดี๋ยวให้ดูรองเท้าเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะใส่รองเท้าอีกคู่หนึ่งนะ จะลองใส่รองเท้าเทสดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คือคู่นี้นั่นเองครับ ก็ Nike Next Percent อะไรสักอย่างนี่แหละ คือน้ามอบให้มาอีกทีนะครับ เป็นของส่งต่อจากน้านะครับ ก็ไป search มาแล้วมันก็เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะเป็น super shoe ณช่วงหนึ่งในเวลานั้น แต่ก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ว่ายังไงผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ คู่นี้เนี่ยผ่านผมก็ใส่จบมาราธอนแรกมาแล้วนะ มาราธอนแรกผมก็ใส่คู่นี้ มาราธอนที่สองก็ใส่คู่นี้ แล้วก็ แล้วก็อะไรอีก เอ่อ half แล้วก็ half ที่ทำ พี บี ได้เนี่ย ก็ใส่คู่นี้เหมือนกัน ก็เลยเป็นเหมือนกับคู่นำโชคของผมที่ใส่ตลอดเวลานะครับ เวลาอยากจะวิ่งจริงๆจังๆขึ้นมาอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ก็เลยโอเค เดี๋ยวไปลองดูด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะลองวิ่งเพจที่จะวิ่งในวันแข่ง ก็คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันชิลๆอีกหนึ่งวัน เจอกันพรุ่งนี้แล้วกัน ผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะ แล้วก็กดดันด้วย เพราะว่าถ้าผม ถ้าผมวิ่งวันพรุ่งนี้ไม่ได้เนี่ย มันก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผน เปลี่ยนความเร็วที่ผมจะต้องใช้ในวันแข่งอะไรเงี้ย แต่เราก็รอดูแล้วกันครับ อย่าไปคิดเยอะเนาะ รอว่าเหตุการณ์มันจะเป็นไงก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปนะ ก็เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ก็เดี๋ยวมารีแคปให้ฟังสั้นๆเนาะว่าผมไปวิ่งเป็นยังไงบ้างในวันนี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าผมไปวิ่งที่สวนลุมนะครับ ไปวิ่งตั้งแต่เช้าเลยนะ ผมตื่นประมาณตีสี่ แล้วก็มากินกาแฟเตรียมตัวนะครับ เข้าห้องน้ำวนไป แล้วก็ออกจากห้องประมาณตีห้ากว่าๆครับ ถึงสวนลุมประมาณหกโมงอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้เนี่ยวิ่งไปประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ ตามแผนก็คือต้องวิ่งประมาณยี่สิบแปดกิโล แล้วก็ต้องมีสิบสองกิโลที่เป็นเพจ เอ่อ ประมาณความเร็วมาราธอนอะไรเงี้ย นั่นคือแผนที่ตั้งไว้นะครับ ส่วนที่วิ่งได้วันนี้เนี่ยก็คือผมวิ่งเพจที่เป็นมาราธอนได้แค่ห้ากิโลแค่นั้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆ แล้วก็เออร่างกายมันล้าแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยหยุดแค่ห้ากิโล แล้วหลังจากนั้นผมก็เลยวิ่งจ็อก วิ่งเป็น easy pace ยาวๆเลยนะครับ ก็เหนื่อยมากๆ จริงๆถ้าให้บอกตรงก็คือเหนื่อย แต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกเฟลเหมือนวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ อาจจะเพราะว่ามัน ผมพยายามจริงๆแล้วอะไรเงี้ย คือแม่งแบบหมดจริงๆ heart rate ผมขึ้นสูงมากนะ ปกติเนี่ย อย่างวันพฤหัสที่ผ่านมาที่ผมลองวิ่ง pace เร็วอะ คือมันอยู่ประมาณ ร้อยหกสิบ ต้นๆแค่นั้นอะไรเงี้ย แต่พอมาวันนี้ที่ไปวิ่งข้างนอกครับ ก็ลองใน pace ความเร็วเดิมอะไรเงี้ย heart rate อ่ะ มันพุ่งขึ้นไปประมาณ ร้อยหกสิบ กลางๆ จนถึง ร้อยเจ็ดสิบ เลย ซึ่งมันเยอะมากสำหรับผมนะครับ ผมก็เลยโอเคพอก่อน เพราะผมไม่ใช่คนที่จะค้างกับ heart rate สูงขนาดนั้นได้นะครับ ก็เลยได้แค่ ห้า กิโลเนาะ หลังจากนั้นก็เลยเคาะยาวๆแบบเมื่อยๆเลยนะ ล้าๆเลยนะครับ เลยเป็นอีก week หนึ่งเนาะที่รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับ จริงๆนี่ก็เป็น week แรกด้วยแหละที่ลองเอา pace มาราธอนมาใส่ในการฝึกซ้อมนะ ร่างกายอาจจะยังไม่ปรับตัวหรือว่าร่างกายอาจจะยังไม่คุ้นชินเนาะ ก็เออพอเข้าใจได้อยู่ถ้ามันเป็นเคสอย่างนี้ก็รอดูในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ามันจะดีขึ้นนะถ้าเราฝึกมันไปเรื่อยๆเนาะ แต่ขึ้นอยู่กับว่ามันจะเร็วตามที่เราต้องการไหมอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ สุดท้ายแล้วมันก็ยังถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ผมได้เรียนรู้กับตัวเองกับร่างกายตัวเองอะไรเงี้ยเนาะ ก็ไม่ได้ถือว่าผิดพลาดไม่ได้ถือว่าล้มเหลวอะไรนะครับ อย่างช่วงท้ายๆหลังจากที่ผมเหนื่อยจากวิ่งเพจมาราธอนแล้วเนี่ย ผมก็เคาะไปเบาๆนะครับ เหนื่อยก็พัก ผมก็ซื้อน้ำหยุดซื้อน้ำกินแล้วก็เดินกินชิวๆอะไรเงี้ย แล้วก็มีนั่งพักบ้างนะ คือพอผมวิ่งไปได้ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเนี่ย ผมกดหยุดนาฬิกาแล้วก็กด record ทิ้งไว้เลย แล้วก็คืออีกประมาณ ห้าหก โลหลังจากนั้นน่ะ ผมก็คือวิ่งวิ่งเดินเดินตาม feel นะครับ ไม่ได้จับ เอ่อ ไม่ได้จับเวลา ไม่ได้ดู heart rate ก็สรุปสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่นั่นแหละ ได้ได้อะไรเยอะเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับผม แล้วเราจะเป็นไง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟัง เจอกันครับผม บ๊ายบาย